แต่ว่าเมื่อกี้เห็นไอซ์รักชนกก็เลยอยากฝากอีกเรื่องหนึ่งนะคะวันนี้เนี่ย
คือ
ประกันสังคม
เขาไปที่ประกัน ไปที่ตึกที่ลงทุนโดยกองทุนประกันสังคมนะคะ
สกายอะไรสักอย่าง
ตึกที่ชื่อว่า Sky Nine Tower นะคะ
ตอนนี้คงกำลังแถลงอยู่
ค่ะกำลัง
กำลังแถลงอยู่เลยก็
เห็นคุณผู้ชมบอกอยู่
คือประกันสังคมเนี่ยจะต้องเอาเงินที่เราส่ง
ขอให้
นายจ้างส่ง
ค่ะ
รัฐบาลส่ง เอาไปบริหารจัดการเพื่อรอเวลาที่จะจ่าย
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
ถูกค่ะ
ก็คือเอาไปลงทุน ในหุ้น
ปกติเขาก็จะต้องลงในหุ้นในตลาดหลักทรัพย์อะไรกันไปใช่ไหมคะตอนนี้เนี่ยเขาก็
เงินฝาก
เมื่อสักประมาณ 2-3 ปีที่ผ่านมาเขาก็มีไอเดียเกิดขึ้นเพราะว่าจริงๆหลายกองทุนทั่วโลกเนี่ยเขาก็มีการลงทุนในเขาเรียกว่าเป็นสินทรัพย์นอกตลาดก็คือสินพวกหุ้นที่มันไม่ได้อยู่ในตลาดหลักทรัพย์
ไม่เข้าไปซื้อขายในตลาด
ใช่ค่ะก็คือเป็นหุ้นของพวกบริษัทเอกชนที่ไม่ได้อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ไม่ได้ไป list ในตลาดหลักทรัพย์
และเคสนี้คือ
เคสนี้ก็คือไปซื้อบริษัท ที่ทั้งบริษัทเนี่ย ทำตึกออฟฟิศให้เช่า
เป็นกองทุนอสังหางั้นปะ
ไม่ได้เป็นกองทุนอสังหาค่ะก็คือตอนนั้นเนี่ยเขาก็มีไอเดียนี้ขึ้นมาก็เลยกันเงินที่มันมีหลายหลายล้านล้านนี่นะคะออกมาประมาณหมื่นล้าน
อืม
แล้วก็บอกว่าจะลงทุนในประเทศเนี่ย 70% ลงทุนต่างประเทศอีก
อืม อืม
30%
อืม
ในลงทุนต่างประเทศ 30% ก็เขาก็ไปลงทุนในกองอสังหาอย่างที่
อืม อืม
คุณสรยุทธพูดแต่ว่าอีก
อืม
70% เนี่ย ก็คือประมาณ 7,000 ล้านเนี่ยเป๊ะๆเลยเป็นราคาของตึกตึกนี้ ก็คือทั้งกองไม่ซื้ออะไรเลยซื้อตึกตึกนี้ตึกเดียว
ซื้อ 7,000 ล้าน
7,000 ล้าน
ลักชนกเขียนเมื่อคืนนี้บอกว่าราคา 3,000 ซื้อ 7,000 คืออะไร
ก็อาจจะมีมูลค่าตลาดอยู่นะคะแล้วก็ตอนซื้อก็อาจจะซื้อแพงกว่าความเป็นจริงแต่ตอนซื้อเนี่ยเขาก็จะโฆษณาว่าเดี๋ยวมันจะได้ผลตอบแทนแบบนั้นแบบนั้นแบบนี้
ซื้อตึกก็เอามาทำเป็นออฟฟิศให้เช่าอย่างนี้ใช่ไหม
ถูกค่ะออฟฟิศให้เช่าแล้วก็คนจะเช่ากัน มีอัตราการเช่าประมาณ 80-90% ทุกวันนี้เนี่ยยังได้อยู่ประมาณ ไม่ถึงครึ่ง
ก็แปลว่าเงินที่ลงทุนไปผลตอบแทน
ไม่ได้ตามนั้นแล้วก็ขาดทุนอยู่ตอนนี้
แล้วก็รวมถึง ขาดทุน
ใช่ค่ะก็คือทำตึกคือมันไม่ใช่กิจการที่ประกันสังคมจะ มีความเชี่ยวชาญอยู่แล้วนะบริหารตึกทั้งตึกนะ ซึ่งปกติเขาก็ไม่ทำกันพวกกองทุน
อืม
บำนาญทั่วโลกไม่มีใครเขาว่าอยู่ดีไปซื้อตึกมาบริหารเอง
หมายถึงซื้อตึกนี้เลยเหรอ
ซื้อตึกทั้งตึกอะค่ะ
แล้วมาบริหารโดยการให้เช่า
ใช่ค่ะแล้วก็ต้องจ่ายทั้ง
ค่าผู้บริหารนะ
ค่าคนมาบริหารตึกอีกใช่ไหมแล้ววิธีการจ่ายก็แปลกๆนะเดี๋ยวไอก็คงจะเล่าให้ฟังว่าปกติก็ต้องจ่ายค่าบริหารจัดการเนี่ยขึ้นลงตามอัตราการเช่าตามค่าเช่าที่ได้รับแต่นี้เหมือนจ่ายฟิกซ์จ่ายคงที่ไปเลยไม่ว่าจะ
อืม อืม อืม
คนเช่าเท่าไหร่ก็ได้เท่าเดิม
หมายถึง เอาเหรอ มันควรจะต้องจ่ายตามเงินที่ได้มาถูกไหม
ค่ะ
และคิดไปกี่เปอร์เซ็นต์
ใช่แต่ว่าอันเนี้ยมันก็คือให้แบบ
ถูกไหม เขาเรียกมาตรฐาน อันนี้คือจ่าย fix เลย คนเช่าจะมากจะน้อยฉันต้องเอาเท่านี้
ถูกต้องเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่าแบบคนเช่าเนี่ยโหต่ำมากเปิดมาแรกๆเช่าอยู่ 2% ปีแรก 10% มีมาปีเนี้ยที่มันแบบว่าอยู่ดีๆก็กระโดดจากเกือบ 30% เป็น 40% ได้ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยก็คือต่ำกว่าที่เคยประมาณการไว้
ไอ้ที่ present ตอนที่จะให้ประกันสังคมเข้าไปซื้อ
ตอนที่จะซื้อบอกว่าโฆษณาไว้อย่างดีว่าจะได้ผลตอบแทน 8-10% พอเข้าไปซื้อจริงตอนนี้ยังขาดทุนอยู่เลย
อันนี้ผมเพิ่งรู้เนี่ย
ทุกคนคะผู้ประกันตนทุกคนคะตึกสกายไนน์ทาวเวอร์เป็นของทุกคนค่ะ <laughs> ลองไปเยี่ยมชมกันได้
ตึกสกายไนน์ทาวเวอร์พระราม 9ไหม
พระราม 9ค่ะ
เอาเป็นของประกันสังคมเอาเงินผมไปซื้อเหรอ
ใช่ค่ะ
อ้าว
อยู่ดีๆเป็นเจ้าของตึกโดยไม่รู้ตัวใช่ไหมคะ
ไม่ถ้าเกิดมันเป็นตึกที่มียอดนิยมมากมีคนแย่งกันเช่า เต็มเลยอัตรา 90% ก็ไม่มีปัญหานี่
ถูกแต่นี่มันมี
แต่มันก็ไม่ใช่ธุรกิจที่ประกันสังคมถนัดอีกอ่ะ
ถูกหนึ่งก็คือมันไม่ใช่คุณไม่ควรจะต้องมาทำแบบนี้อยู่แล้วอ่ะคุณไปลงในกองทุนที่เขาไปลง
อืม
อะไรเป็นทำเป็นกองทุนที่รวมหลายๆบริษัทไว้ดีกว่าคุณมีตังค์อยู่
อืม
7,000 แล้วคุณเอาลงไปที่ตึกตึกเดียวอ่ะ
อืม อืม
มันก็แปลกๆละ
ครับ
เนาะแล้วก็พอมาดูเนี่ยมันก็ผลตอบแทนก็ไม่ได้อย่างที่คาดหวังเอาไว้อีกมันก็เลยยิ่งทำให้
นี่หมายถึงราคาด้วยนะ
ใช่
ถ้าวันหนึ่งเกิดจะขายเนี่ย
อืม
ข้อที่หนึ่งจะขายได้ไหม ข้อที่สองคือจะขายได้เท่าไหร่ และถ้ายังอยู่ต่อไปค่าบริหาร คุ้มไหมกับค่าเช่า
อืมใช่ค่าเช่าเนี่ยในประมาณการนี่คือบอกว่าโตปีละ 5%เลยโตโตโต ตอนเนี้ยมัน ตกตกตกเนี้ยเทรนด์มันเป็นเนี่ย
อ๋อที่ตอนเสนอที่ขึ้นอย่างนี้
<laughs> เออ
ตอนความเป็นจริงคือลงอย่างนี้
ใช่
อันนี้ เขาส่งตัวแม่มา present เบิกร่องให้ก่อนนะ
มาชวนใช่มาชวนไปติดตาม
ผมแค่ว่าตัวแม่นี่คงนึกออกใช่ไหม
ค่ะ
ของฝ่ายค้าน
ค่ะ
โปรดติดตามวันนี้
ใช่ค่ะ
ไปเข้าพรรคหรือเข้าไปสภา
เข้าพักกันวันนี้
ฝากไปให้สสหรือคณะทำงานในพรรคคุณ
ได้เลย
เดี๋ยวจัดกลับไปด้วย
เดี๋ยวเอาเดี๋ยว
เย้ขอบคุณมาก
ค่ะ
ขอบคุณมากวันนี้
เลยค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณมากนะคะ
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีค่ะ